ทุกวันนี้สังคมวุ่นวายเหมือนคนไม่ค่อยสบายเหมือนคนไร้ความสุข ใบหน้าเหมือนคนอมทุกข์ปัญหามากมายกัดกินในหัวใจ อยากวอนให้ใครช่วยทีปัญหามากมีฉันแก้ไม่ได้ แปดเสียนท่านคงเห็นใจส่งลงมาทันใดคัมภีร์แปดสิบ
ฮัลโหลลูกจ๋าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โทรกลับนะ ไม่ต้องดึกอยู่แล้วแค่นี้นะ จะบ้าจะตายอยู่แล้ว อะไรอีกลูก บอกว่าเดี๋ยวโทรกลับอ๋อผู้จัดการนะคะขอโทษค่ะพอดีงานกำลังยุ่งมากเลยค่ะงานยุ่งมากค่ะอะไรนะคะต้องเสร็จเย็นนี้โหผู้จัดการคะก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะเสร็จก็เสร็จค่ะ จะบ้าตายโอ๊ยอะไรกันนะขนาดเนี่ย ฉันมีแค่สองมือนะเนี่ย ฉันจะไม่ต้องจัดการหรือยังไงสิบมือหรือเปล่าไม่ใช่เลยนะใช่เลยใช่เลยใช่เลยสองหัวหัวเลยเนี่ยฮะ นี่ยุ่งเหมือนกันนะเนี่ยพวกเราก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะแต่แกสองคนมันไม่เหมือนฉันฉันจะโดนบีบบังคับทั้งผัวทั้งลูกมากันเครียดบีบคั้นอยู่ที่บ้านไม่พอยังมาบีบคั้นที่บริษัทนี่อีกดูสิเนี่ยผู้จัดการก็เร่ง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  จะเอายังไง
นี่ครับเซ็นด้วยครับ
ไป ให้ให้คนอื่นเซ็นบ้างไป ดูดิ
โอ้ดูพวกเขาสิดูดิโอ้โห
หดหู่มากเลยนะเนี่ย
ใช
เศร้าจริงๆเลย
่
ท่านต้องช่วยแล้ว
ทำไม ทำไมมนุษย์ต้องเห็นแก่เงินเป็นสำคัญทำงานหนักเพื่อเงิน
ใช่ นั่นน่ะสิ ทำงานหนัก
เงินมันสำคัญอะไร
อืม
อ้าว
นักหนา
เกินไปหรือเปล่า
ท่านก็ไปช่วยเขาหน่อยสิ
ใช่
อ่าใช่
เออเห็นด้วยจริงด้วย
ขอให้โชคดีนะ
อืม
อืมไปละ
อืมอืม
แน่นอนละการทำงานที่เร่งรีบและแข่งขันทำงานกันหนักขาดการพักผ่อนย่อมเกิดความเครียดทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นอย่างนี้วันแล้ววันเล่าประสิทธิภาพในการทำงานมันจะออกมาดีได้ยังไง ท้ายที่สุดก็ไม่มีใครทนได้หรอก ถ้าไม่ลาออกก็เป็นโรคประสาทรับประทาน <laughs> คนเรามันก็ต้องมีเวลาพักผ่อนกันบ้างคนนะไม่ใช่เครื่องจักรที่จะได้ทำงานกันได้ตลอดเวลาหรือทำงานเป็นเวลานานๆได้ ใช่ หยุดพักเพื่อมองปัญหาแล้วกลับมาเพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างยิ่งใหญ่ให้ชีวิตได้ผ่อนคลายทางสายกลางการปล่อยวางบ้าง
ในฐานะที่คุณน่ะเป็นหัวหน้านะ ควรจะแนะนำให้ลูกน้องทุกคนเนี่ย สนุกสนานร้องเพลงนะคุยกันเรื่องเรื่องตลกบ้าง อย่าไปเครียด อันนี้นี่ไม่ อ่ะ ร้องไปเลยอ่ะ อ่ะน่าเดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังนะ
ร้องเธอร้องเพลงเธออยากจะร้องจงร้องไป ร้องเธอร้องไห้ แต่น้องนั้นเลือกมันเหมือนเผลอไปรักใครเขา
เอออ่ะครับ
ขอโทษนะคะ พอดีโทรศัพท์อะค่ะ อ๋อลูกโทรมาค่ะ
อืม อ่ะรับได้เลยรับได้เลย
จ้าลูกว่าไงจ้าลูกจ๋า
อืม
จ้าเดี๋ยวแม่จะกลับแล้วล่ะนะอยากทานอะไรไหมลูกเดี๋ยวแม่ซื้อให้ จ้าได้เลยได้เลยนะเออได้เลย
อืม
เออเดี๋ยวแม่กลับนะ
ครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้าลูก
อ่ะต่อร้องเพลงต่อนะเอออ่ะอ่ะลองลองดูอ่ะ
ลองมาแล้ว
ทุกวันนี้สังคมวุ่นวายมันคนไม่ค่อยสบายมันคนไร้ความสุข ใบหน้า มันคนอมทุกข์
ก่อน เหนื่อยแล้วสิท่า
ปัญหามากมายกัดกินในหัวใจ
ผู้จัดการขาคือของเก่า
วอนใครช่วยที
ยังทำไม่หมดเลยนะคะของใหม่มากองเบ้อเริ่มเลยเหรอคะ
พวกคุณทำงานเหนื่อยกันมากนักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นวันจันทร์ไม่ต้องมาทำงานกัน
ผู้จัดการจะไล่พวกเราออกเหรอคะ
ไม่ พวกเราจะไปทะเลกัน
เก็บเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย ฮะนี่ตกลงที่ยังไม่ได้เซ็นให้เธอเลยเหรอ
ยังเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังค่อยเซ็นก็ได้
โอ้ใช่ โอ้ยจะออกได้ยังไงนี่ผู้จัดการจะพาเราไปเที่ยวทะเลนะ ทะเล
เหนื่อยนักก็พักผ่อน ซีเรียสไปก็มีแต่จะทำให้เสียทั้งจิตใจและร่างกาย รวมทั้งการงานด้วย หัดทำจิตใจและร่างกายให้ผ่อนคลาย แล้วกลับมาสู้กับงานกันต่อไปอย่างสบายๆค่ะ <laughs> หยุดพักเพื่อมองปัญหา แล้วกลับมาเพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างยิ่งใหญ่ เหนื่อยนักพักหน่อย แล้วค่อยสู้ต่อไป ซ้ายก็เหนื่อย ขวาก็หนัก พักแล้วเดินทางสายกลาง